ราชาลูกหนังทั่วโลกขอเสนอสกายสปอร์ตรายงานการให้สัมภาษณ์อาร์เนอร์หลังเกมลิเวอร์พูลเสมอแมนยูไนเต็ด สองต่อสอง ที่ผ่านมา เราออกสตาร์ทเริ่มเกมได้ดีมีโอกาสที่ดีในการทำประตูได้ก่อนถึง สาม ครั้ง จากนั้นก็มีช่วงหนึ่งที่ยากขึ้นสำหรับเรา และมันยากถ้าคุณส่งผู้เล่นที่มีคุณภาพในเกมรับและยืนต่ำลงไปอีก โดยทำการทิ้งเพียงราสมุสฮอยลุนและอามัดเดียโลเอาไว้เป็นตัวรุกเท่านั้นการหาช่องว่างในพื้นที่ไม่ใช่เรื่องง่ายอีกต่อไป และนั่นคือสิ่งที่เกิดขึ้น จากนั้นการตามหลังศูนย์ต่อหนึ่งก็ทำให้มันยากขึ้นไปอีก แต่ผมมีความสุขมากกับทัศนคติที่นักเตะแสดงให้เห็น และจากนั้นก็พลิกกลับขึ้นมานำสองต่อหนึ่ง แต่เราไม่สามารถรักษาสกอร์นั้นเอาไว้ได้จนจบเกม แต่นั่นเราก็ต้องยกเครดิตให้กับพวกเขาด้วยเช่นกัน ยูไนเต็ดพวกเขามีคุณภาพทั้งตอนมีบอลและไม่มีบอลยากที่จะผ่านบอลแบบที่เราเคยทำกันมาตลอดได้ เริ่มเกมพวกเขาเปิดพื้นที่มาก แต่หลังจากนั้นคุณจะเห็นได้ว่าพวกเขาเก่งขึ้น และมีการทำเกมรุกที่อันตรายมากขึ้น เราสังเกตเห็นได้ว่าในช่วง เจ็ดสิบห้า นาทีแรกอองเดโอนาน่าเล่นบอลยาว และทุกครั้งที่พวกเขาได้เตะฟรีคิก พวกเขาก็มักที่จะโยนไปข้างหน้าเสมอ แต่ในช่วง สิบห้า นาทีสุดท้ายคุณจะเห็นได้ว่าพวกเขาเล่นได้ดีแค่ไหน หากพวกเขาเล่นบอลกับพื้นพวกเขามีโอกาสที่ดีจากแฮร์รี่แม็กไกวร์ก่อนที่เกมจะจบลง ดังนั้นเราจึงรู้สึกโล่งใจเล็กน้อย ในความเห็นของผมเราสร้างโอกาสได้มากกว่าพวกเขา แต่เราเองก็พลาดโอกาสดีๆไปเช่นกัน และหนึ่งแต้มนี้ถือเป็นสิ่งที่ต้องคว้าไว้ แต่ถ้ามองย้อนกลับไปผมก็หวังว่าเราจะทำได้ดีมากกว่าเกมนี้ โซคอก้าจากสกายสปอร์ตรายงานสถิติอเล็กซิส แม็กอลิสเตอร์ถูกมองว่าเป็นผู้เล่นลิเวอร์พูลที่ดีที่สุดในสนามในเกมที่เสมอกับแมนเต็ด สองต่อสอง เมื่อค่ำคืนที่ผ่านมา โดยผลงานของแม็กอลิสเตอร์นั้นยอดเยี่ยมอย่างมากในการเข้าสกัดและช่วยสนับสนุนเกมรุกของทีมตลอดเวลาในสนามสำหรับเกมนี้ ลงเล่น เก้าสิบ นาที สัมผัสบอล เจ็ดสิบสาม ครั้ง ส่งบอลสำเร็จ สี่สิบเก้า ต่อ สี่สิบเอ็ด ครั้ง ความแม่นยำในการส่งบอลเข้าพื้นที่สุดท้ายคู่แข่ง หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ชนะการดวลบนพื้น เจ็ด ครั้ง ชนะการครองบอล หก ครั้ง วางบอลยาวสำเร็จ หก ครั้ง สัมผัสบอลในกรอบเขตโทษคู่แข่ง ห้า ครั้ง แย่งบอลกลับมาได้ สาม ครั้ง สร้างโอกาส สอง ครั้ง ชนะแท็กเกิล สอง ครั้ง หนึ่ง แอสซิสต์ โอกาสยิง สี่ ครั้ง ยังติดผู้รักษาประตู หนึ่ง ครั้งซึ่งหลังจบเกมนี้แม็กอลิสเตอร์เองก็ยอมรับเช่นกันว่าเขารู้สึกผิดหวังที่ทีมหงส์แดงไม่สามารถเก็บ สาม แต้มได้ในเกมนี้ ชัดเจนว่าผลงานยังไม่ดีพอฟอร์มการเล่นไม่ดีเท่าที่เราต้องการแต่สุดท้ายแล้วก็เป็นผลการแข่งขันที่ยุติธรรมแล้วสำหรับผมเราไม่ได้เล่นตามที่เราวางแผนเอาไว้มากพอและเสียโอกาสมากเกินไปและมีโอกาสทำประตูเพิ่มแต่เราไม่สามารถปิดสกอร์ได้ ความพยายามอยู่ที่ไหนความสำเร็จอยู่ที่นั่นเสมอเรากลับมาให้ได้อีกครั้งแต่เมื่อเราขึ้นนำสองต่อหนึ่งในนาทีที่เจ็ดสิบห้าคุณต้องเล่นเกมรับให้ดีมากกว่านี้และเราทำไม่ได้ดังนั้นเราต้องคิดว่าเราทำอะไรผิดพลาดไปและมองหาทางแก้ไขปรับปรุงและเดินหน้ากันใหม่อีกครั้ง สคอก้าไรฟ์รายงานสถิติเทรนต์อเล็กซานเดอร์โนปะทะแมนยูไนเต็ด สูญเสียการครอบครอง ยี่สิบห้า ครั้งชนะการครอบครอง แปด ครั้งสกัดได้ สี่ ครั้งเสียฟาวล์ สอง ครั้ง โอกาสยิง หนึ่ง ครั้งและชนะการดวลบอลศูนย์เต็ม ห้า ครั้ง น่าจะเป็นเกมที่เทรนต์มีฟอร์มการเล่นที่ย่ำแย่ที่สุดเกมหนึ่งเลยในฤดูกาลนี้และด้วยการเล่นของเขาในตำแหน่งที่ต้องรับผิดชอบมันดูเหมือนจะเป็นภาระที่หนักเกินไปจริงๆเมื่อต้องการเกมรุกจากเขาก็ต้องแลกมาด้วยเกมรับแบบในเกมนี้และนั่นน่าจะเป็นการบ้านที่หนักเลยสำหรับเขาพร้อมกับอาร์เนอร์และทีมงานคุณภาพของเขาเช่นกัน ทีนี้ต้องมานั่งแก้กันแล้วว่าจะเอายังไงต่อไปถ้าให้เทรนรับบทบาทเดิมในเกมรุกแบบนี้ก็ต้องมีคนเข้ามาช่วยเขาสอนเขาเอาไว้เช่นกันตอนนี้ยูไนเต็ดทำให้ทุกทีมในโลกน่าจะรู้แล้วว่าควรจะเข้าโจมตีตรงไหนของลิเวอร์พูลและจะได้ประสิทธิภาพมากที่สุดสำหรับพวกเขา อย่าให้มีอีกเผยช็อตฟานไดค์ไม่ปลื้มเทรนต์นัดดังกล่าวอเล็กซานเดอร์โนเล่นเกมรับได้แย่จนบางคนถึงขั้นมองว่าเขามีส่วนสำคัญในการทำให้ทีมเสียทั้งสองลูกโดยที่รอยคีนก็ถึงขั้นตำหนิดาวเตะชาวอังกฤษอย่างหนักหลังจบเกม ทั้งนี้ในช่วงหนึ่งนั้นกล้องถ่ายทอดสดจับภาพได้ว่าฟานไดค์เหมือนจะโมโหอเล็กซานเดอร์โนมากๆจนตะโกนแบบดังสนั่นก่อนที่จะรีบหันกลับไปแบบหัวเสียสุดๆ เจมี่คาราเกอร์ตำนานกองหลังของลิเวอร์พูลแสดงความคิดเห็นว่าแอนดรูว์ โรเบิร์ตสันกำลังเป็นหนึ่งในจุดอ่อนของทีมและเรียกร้องให้อาร์เนอร์ สล็อตเซ็นแบ็กซ้ายคนใหม่ในตลาดซื้อขายเดือนมกราคมดาวเตะวัย สามสิบ ปีลงเป็นตัวจริงนัดที่ ยี่สิบ ของฤดูกาลในทุกรายการในเกมที่ลิเวอร์พูลเปิดบ้านเสมอกับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดอย่างไรก็ตามคาราเกอร์แสดงความกังวลเกี่ยวกับฟอร์มของโรเบิร์ตสันแม้จะยังยกย่องให้เป็นตำนานของสโมสรก็ตามสไตล์ของผู้จัดการทีมคนนี้ต่างจากยุคของคล็อปนิดหน่อยไม่ได้ดุดันเท่าแต่ถึงอย่างนั้นลิเวอร์พูลก็ยังทำประตูได้มากกว่าอาร์เซนอลอยู่ดีคาราเกอร์กล่าวหลังเกม ลิเวอร์พูลก็ยังเสียประตูอยู่เรื่อยๆพวกเขาจำเป็นต้องซื้อฟูลแบ็กในช่วงเดือนมกราคมนี้ผมคิดว่าพวกเขาควรจะต้องซื้อแบ็กซ้ายนะแน่นอนว่าโรเบิร์ตสันเป็นตำนานแต่ทุกวันนี้เขามีสภาพเหมือนต้องเอาตัวรอดในทุกเกม ดาวิน นูนเยสกองหน้าของหงแดงลิเวอร์พูลสะสมใบเหลืองครบ ห้า ใบหลังโดนใบเหลืองในนาทีที่ เจ็ดสิบหก ของเกมแดงเดือดเมื่อคืนที่ผ่านมา ซึ่งตามกฎใหม่ของพรีเมียร์ลีกผู้เล่นที่สะสมใบเหลืองครบ ห้า ใบในช่วง สิบเก้า เกมแรกจะต้องติดโทษแบนหนึ่งเกมลิเวอร์พูลเลื่อนเกมกับเอเวอร์ตันทำให้เพิ่งครบ สิบเก้า นัดเมื่อคืนนี้ อย่างไรก็ตามตามกฎนี้จะติดโทษแบนเฉพาะในเกมลีกเท่านั้นทำให้ดาวินจะไม่โดนแบนในเกมคาราบาวครับรอบรองชนะเลิศนัดแรกที่พบกับท็อตแนมฮอสเปอร์ในคืนวันพุธนี้รวมถึง เอฟ เอ คัพรอบสามที่พบกับแอคกริงตันในสุดสัปดาห์หน้าด้วย โดยเกมที่ดาวินจะต้องชดใช้โทษแบนก็คือเกมเจอกับนอตติงแฮมฟอเรสต์ในวันที่ สิบสี่ มกราคมแทน ทางนี้ตอนนี้ลิเวอร์พูลผ่านเกมที่ สิบเก้า เรียบร้อยดังนั้นจากนี้การสะสมใบเหลืองจะไปนับที่ สิบ ใบนับรวมกับ ห้า ใบแรกด้วยนะก่อนถึงเกมที่ สามสิบสอง ถ้าครบจะโดนแบน สอง เกมด้วยกัน คาร่าเชื่อเทรนต์ and the gang รู้ดีราชันเข้าทาบแน่ เจมี่คาราเกอร์เชื่อว่าตัวแทนของเทรนต์อเล็กซานเดอร์อาร์โนลด์รู้ดีอยู่แล้วว่าเรอัลมาดริดจะยื่นข้อเสนอเพื่อคว้าตัวดาวเตะของลิเวอร์พูลในเดือนนี้ แบ็คขวารายนี้ตกเป็นเป้าหมายของยักษ์ใหญ่แห่งสเปนหลังยื่นข้อเสนอ ยี่สิบ ล้านปอนด์เข้ามาในสัปดาห์ที่ผ่านมา ขณะที่เขากำลังจะเข้าสู่ช่วง หก เดือนสุดท้ายของสัญญาในถิ่นแอนฟิลด์ ผลงานที่น่าประทับใจของอเล็กซานเดอร์อาร์โนลด์ในฤดูกาลนี้ทำให้อาร์เนอร์ สล็อตผู้จัดการทีมลิเวอร์พูลยืนกรานว่ากองหลังรายนี้ไม่ได้เสียสมาธิกับข่าวพาดหัวข่าวดังกล่าวแต่อย่างใด แต่ฟอร์มการเล่นเมื่อคืนวันอาทิตย์ที่พบกับปีศาจแดงกลับไม่เป็นไปอย่างที่กุนซือชาวดัตช์ได้กล่าวไว้ โดยแข้งวัย ยี่สิบหก ปีทำผลงานได้ต่ำกว่ามาตรฐานทั้งในแง่ของเกมรุกและเล่นเกมรับได้แย่ ผลงานดังกล่าวทำให้เกิดคำถามในหมู่บรรดากูรูของสกายสปอร์ตว่าสมาธิของเทนในตอนนี้อาจลอยไปอยู่ที่อื่นแล้วหรือไม่ เจมี่คาราเกอร์ตำนานของลิเวอร์พูลถึงกับบอกว่าตัวแทนของนักเตะอาจเชิญชวนให้ยื่นข้อเสนอที่ไม่เหมาะสมให้กับสโมสร พวกเขารู้อยู่แล้วว่าจะเกิดอะไรขึ้นคาราเกอร์กล่าว โดยหมายถึงตัวแทนของอเล็กซานเดอร์โน ผมไม่ได้ไร้เดียงสาพอที่คิดว่าเรอัลมาดริดจะยื่นข้อเสนอในเดือนมกราคม เพื่อขอซื้อนักเตะที่พวกเขาจะได้ตัวมา โดยไม่ต้องเสียเงินเลยใน สี่ เดือนข้างหน้า เขากล่าวเสริมว่าพวกนายเชื่อกันจริงๆเหรอว่าเมื่อมีข้อเสนอครั้งนี้เข้ามา พวกเขาคงจะนั่งอยู่บ้านและเห็นมันทางช่องสกายสปอร์ตและร้องว่าว้าว ทางด้านเนวิลกล่าวว่าข้อเสนอจากเรอัลมาดริดเป็น timing ที่ไม่ดีเลยสำหรับเขา นั่นคงไม่ใช่เรื่องง่ายเลยที่จะเบี่ยงเบนความสนใจ ผมคิดว่าเรอัลมาดริดดูหมิ่นพวกเขานะ พวกเขาจะไม่ขายเทรนต์ด้วยเงิน ยี่สิบ ล้านปอนด์ในเดือนมกราคมแน่ๆ คุณคงนึกภาพออกว่าเรื่องพวกนั้นมันจะดังก้องอยู่ในหัวของเขาขนาดไหนก่อนเกม เนวิลกล่าวเสริมว่าเขาอาจรู้สึกว่าในประเทศนี้เขาไม่ได้รับการเคารพอย่างที่เขาสมควรได้รับ อย่างผมเองก็วิจารณ์ฟอร์มการเล่นในเกมรับของเขามาโดยตลอด ถ้ามีสโมสรไหนติดต่อเข้ามาหาผมผมจะไม่มีวันออกจากสโมสรประโยคนั้นไม่ได้หมายความว่าสิ่งที่ผมพูดนั้นถูกคาราเกอร์กล่าวว่าสิ่งที่น่าผิดหวังสำหรับผมคือเขาอาจจะได้เป็นกัปตันทีมในอีก สองหรือสาม ปีข้างหน้าถ้าผมอยู่ในจุดเดียวกันกับเขาผมอยากให้ลิเวอร์พูลอยู่เหนือแมนยูไนเต็ดในการคว้าแชมป์ลีก มันน่าผิดหวังมากกว่าเป็นผมผมคงอยากจะเล่นให้กับทีมที่ดีที่สุดในลีก หงโยงสนทาบควีชาตัวแทนบังโมลิเวอร์พูลยังคงมีข่าวเชื่อมโยงกับการดึงตัวควีชาควารัสเคเลียแนวรุกของนาโปลีไปร่วมทีมอย่างต่อเนื่องเพื่อเป็นตัวแทนของโมฮาเหม็ดซาลาห์ในกรณีที่ไม่สามารถต่อสัญญากับแข้งฟาโรได้สำเร็จ หงแดงได้รับการกล่าวถึงหลายครั้งในการให้ความสนใจในการเซ็นสัญญากับแข้งทีมชาติจอร์เจียรายนี้ในช่วงไม่กี่ปีที่ผ่านมาแต่ควารัสเคเลียยังคงอยู่ค้าแข้งกับสโมสรในเซเรียแม้จะมีการคาดเดากันต่างๆนานาก็ตาม อย่างไรก็ตามตามรายงานของทีมทอล์กระบุว่าลิเวอร์พูลยังคงสนใจที่จะเซ็นสัญญากับควารัสเคเลียซึ่งอาจจะเข้ามาแทนที่โมฮาเหม็ดซาลาห์ในระยะยาวรายงานระบุว่าหงแดงกำลังจับตาดูสถานการณ์ของแข้งวัย ยี่สิบสาม ปีรายนี้ในขณะที่ตลาดซื้อขายนักเตะในเดือนมกราคมกำลังดำเนินไป ดูเหมือนว่าลิเวอร์พูลจะต้องเผชิญการแข่งขันกับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเพื่อแย่งลายเซ็นของควารัสเคเลียโดยที่มีการระบุว่าการย้ายทีมในช่วงซัมเมอร์อาจมีความเป็นไปได้มากกว่าหากหงแดงตัดสินใจเดินหน้าคว้าตัวปีกรายนี้ หากชอบใจคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และกดกระดิ่งให้ด้วยนะครับขอบคุณครับ